ตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชา
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชาค่ะซึ่งรายการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร.กับสถานีวิทยุจส.100นำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ เมื่อช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะทางสำนักงานกปร.นำคณะสื่อมวลชนลงพื้นที่จังหวัดมหาสารคามในโครงการสื่ออาสาสืบสานพระราชดำริครั้งที่2ปี 2558 โดยลงพื้นที่ ในหลายจังหวัดอย่างเช่นที่มหาสารคามเพื่อเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรมยั่งยืนชุมชนและเครือข่ายปราชญ์ชาวบ้านนะคะคุณสุเมธาพิชัยรัตน์ก็ได้ลงพื้นที่ไปกับขับด้วยนะคะแล้วได้คุยกับทางด้านของนายอำเภอ เกี่ยวกับกิจกรรมแล้วก็ความสำเร็จของศูนย์เรียนรู้แล้วก็เครือข่ายปราชญ์ชาวบ้านว่าเข้มแข็งกัน ขนาดไหนอย่างไรเราติดตามพร้อมกันค่ะ
ครับในพื้นที่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามมีศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริศูนย์เรียนรู้ แนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่ อยู่หลายศูนย์นะครับประมาณ 13-14 ศูนย์แต่ศูนย์ที่มีความโดดเด่นเป็นต้นแบบ ที่ขยายเครือข่ายไปในวงกว้างได้จริงๆเนี่ยคือศูนย์ของพ่อคำพันธ์ บ้านดอนแดงตำบลศรีสุขอำเภอกันทรวิชัย ศูนย์แห่งนี้เกิดขึ้นในช่วงแรกๆก่อนศูนย์อื่นนะครับจึงกลายเป็นศูนย์เรียนรู้หลัก นะครับซึ่งพี่น้องประชาชนที่มีอาชีพทางด้านการเกษตรในพื้นที่กันทรวิชัยได้ เวียนกันมาเรียนรู้มาฝึกปฏิบัติจริง หลายรุ่นนะครับนับพันคนแล้วนะครับแล้วก็กลับไปขยายผลในที่ของตัวเองซึ่งก็เริ่มประสบความสำเร็จได้เห็นเป็นรูปธรรมหลายรายนะครับหลายสิบหลายร้อยรายแล้วขณะนี้แต่อย่างไรก็ตามศูนย์บ้านดอนแดงของพ่อคำพันธ์ก็ยังเป็นศูนย์หลักที่เป็นศูนย์ให้ความรู้เพราะมีการพัฒนาองค์ความรู้ต่อเนื่องตลอดนะครับ ซึ่งเดิมเน้นการเรียนรู้เรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเน้นดูวิถีชีวิตของครอบครัวนี้ในการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะครับแต่ปัจจุบันนั้นศูนย์ตรงนี้ได้พัฒนาก้าวหน้าไปจนถึงเป็นต้นแบบของการใช้พื้นที่จำกัดนะครับจากเดิมพื้นที่6ไร่ก็ทำเกษตรผสมผสานตามแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่ แต่ปัจจุบันนั้นมีตัวแบบที่ใช้พื้นที่เพียงแค่หนึ่งงานในศูนย์เรียนรู้นะครับ เป็นแปลงไม่ใช่แปลงสาธิตนะแต่เป็นแปลงที่ทำเงิน ให้กับพ่อคำพันธ์มากมายจนสามารถพูดได้ว่าเป็น เกษตร1งาน100,000ได้จริงๆนะครับโดยแนวคิดที่พัฒนาจากแนวคิดเดิมคือการปลูกผักแบบผสมผสาน อยากกินอะไรก็ปลูกนะครับปลูกทุกอย่างที่กินได้นะครับแต่ปัจจุบันนั้นได้พัฒนาแนวคิดไปถึงขั้นใช้พื้นที่1งานนั้นในการผลิตพันธุ์ ลงถุงลงกระถางนะครับซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าของพืชผักในแปลงนะครับจากเดิมที่ขายเป็นกำขายเป็นกิโลปัจจุบันนั้นพัฒนาไปถึงขั้นขายเป็นต้นนะครับพอลงถุงแล้วราคามันจะเพิ่มมูลค่าไปหลายเท่านะครับอย่างเวลาขายเป็นกิโลหรือขายเป็นกำอย่างนี้10ยอด10ต้น10บาทอย่างนี้แต่พอมาลงถุงแล้ว1ถุง1ต้นมันเป็นราคาเพิ่มมาเป็น10บาทอย่างนี้มันจะแตกต่างกันเยอะตรงนี้ก็เลยกลายเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องเกษตร1งาน100,000ของอำเภอนะครับซึ่งมีเกษตรกรที่สนใจแวะเวียนมาดูต่อเนื่องตลอดเวลานะครับเป็นศูนย์ที่นำความภาคภูมิใจมาสู่คนกันทละนะครับที่คนคนหนึ่งสามารถพลิกฟื้นผืนดินนะครับแล้วก็เปลี่ยนวิถีชีวิตจากการใช้ชีวิตตามปกติเหมือนคนเมืองใช้ชีวิตทั่วไปมาเป็นการใช้ชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนะครับเรื่องพออยู่พอกินนะครับเหลือก็ขายแล้วก็พัฒนาอาชีพต่อยอดในเรื่องรายได้ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่นี่ครับเชิญนะครับท่านใดสนใจก็เชิญมาดูงานที่ ศูนย์ปราชญ์ชาวบ้านพ่อคำพันธ์บ้านดอนแดงตำบลศรีสุขอำเภอกันทรวิชัยครับ
จากความสำเร็จและก็ความโดดเด่นตรงนี้เนี่ยค่ะในส่วนของอำเภอเองทางท่านนายอำเภอมีแนวทางในการขยายผลหรือว่าผลักดันลงไปให้กับพี่น้องในอำเภอยังไงบ้างคะ
เป็นนโยบายหลักเลยครับในเรื่องการขยายผล โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับแล้วก็แม้กระทั่งเรื่องพระราชดำริเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ ในรอบปี 2558 เนี่ยนะครับเราได้นำเกษตรกรเข้ามาเรียนรู้ผ่านศูนย์เรียนรู้หลักทั้งบ้านดอนแดงแล้วก็อีก3ศูนย์เรียนรู้ในพื้นที่ที่เป็นศูนย์เรียนรู้หลักนะครับ มีผู้ผ่านการอบรมไปถึง 3,000 กว่าคนนะครับไม่ใช่น้อยๆแล้วก็ศูนย์อีกศูนย์หนึ่งที่อยู่ใกล้เคียงกันคือที่ดงดอนมันตำบลขามเรียงซึ่งอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยมหาสารคามตรงนั้นก็กลายเป็นศูนย์เรียนรู้หลักของนักศึกษามหาวิทยาลัยมหาสารคามเวียนไปดูไปศึกษาเรียนรู้ปีละเป็นหมื่นคนนะอันนี้คือการกระจายองค์ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ค่ะ
เข้าใจเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ ที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ปัจจุบันนะครับได้มีการจากความสำเร็จของศูนย์นะครับในการสร้างเครือข่ายในการฝึกอบรมคนตอนนี้เรามีศูนย์เรียนรู้ในระดับตำบลครบทุกตำบลทั้ง10ตำบลนะครับ แล้วก็มีศูนย์ระดับหมู่บ้านที่ขยายตัวที่เห็นผลขึ้นมาเป็นลำดับลำดับแล้วก็อยู่ในเครือข่ายของศูนย์หลักนี้แหละครับที่ไปมาหาสู่กันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปให้คำแนะนำให้คำปรึกษาให้กำลังใจกันแล้วก็จะขยายอย่างนี้ไปจนครบทุกหมู่บ้านทั้ง183หมู่บ้านเพื่อให้อยู่ใกล้กับชาวบ้านที่สุดให้มาดูให้มาเรียนทางตรงมาฝึกปฏิบัติทางตรงได้ง่ายที่สุดครับ
จากการได้ไปคุยกับชาวบ้านราษฎรใน อำเภอของเราแล้วเนี่ยค่ะผลเป็นยังไงชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนคะ
ในคนที่เปลี่ยน เปลี่ยนการทำเกษตรเชิงเดี่ยวมาทำเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เนี่ยนะ เห็นชัดเจนเรื่องความเปลี่ยนแปลงในเชิงคุณภาพชีวิต คนที่เคยมีหนี้มีสินหนี้สินก็ลดลงลดลงภายใน3 ปี 5 ปี มันปลอดหนี้ได้ นะครับแล้วก็ความเป็นอยู่ในครอบครัวก็ดีขึ้นนะครับอาหารการกินสมบูรณ์ความสุขในครอบครัวมันกลับมาพ่อแม่ลูกช่วยกันลงแรงในพื้นที่ตัวเองนะครับ
ค่ะ
ครอบครัวมันอบอุ่นนะครับนี่ก็เห็นชัดเจนทุกครอบครัวที่หันกลับมาทำเรื่องเกษตรผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับมันพร้อมหน้าพร้อมตา
ค่ะ
ความมั่นคงทางเรื่องอาหารการกินเนี่ยมันชัดเจนมาก แล้วก็รายได้ เนี่ยมันยิ่งขยันมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งเพิ่มพูนงอกเงยอย่างหลายรายเนี่ยนะเช้าสาย ใช้แรงอยู่ในสวนตัวเองนะครับอยู่ในพื้นที่ตัวเอง
ค่ะ
เย็นมาก็นำผลผลิตตัวเองไปขายตามตลาดนัดเนี่ยนะ
อืม
ตลาดนัดเดี๋ยวนี้มีอยู่ตามหมู่บ้านตามตำบลนะครับทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์มีทุกวัน ขยันไปทำอาหารสำเร็จรูปไปขายขยันนำผักสดไปขายวันละ 200-300 เป็นเรื่องธรรมดาเลยนะ
อืม
สำหรับรายที่หันกลับมาทำเกษตรทฤษฎีใหม่
ค่ะ
จะมีรายได้เข้ามือทุกวันแล้วก็รายจ่ายจะน้อยมาก เพราะมันมีอะไรสมบูรณ์อยู่ในตัวเองอยู่แล้วในเรื่องการกินนะครับ
เมื่อสักครู่ท่านนายอำเภอพูดถึงเรื่องของความการเป็นหนี้ของเกษตรกรเนี่ยมันมีมากแค่ไหนก่อนหน้านี้แล้วเปลี่ยนแปลงไปลดลงขนาดไหนยังไงคะ
ครับ ครับ มันเป็นเรื่องที่หนักสำหรับเกษตรกรนะครับเพราะว่าอย่างของกันทรวิชัยนี่มีครัวเรือนอยู่ 16,000 กว่าครัวเรือน คนที่เป็นลูกหนี้ธกส.อยู่ประมาณ 8,000 ครัวเรือนนะครับแล้วก็เป็นลูกหนี้ของสหกรณ์การเกษตรอีกปริมาณก็ใกล้เคียงกัน แทบจะเรียกว่า 80-90% ของครัวเรือนเนี่ยก็จะ มีหนี้ทั้งนั้นหนี้ธกส.หนี้สหกรณ์การเกษตรมาเพิ่มเรื่องหนี้กองทุนหมู่บ้านเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นถ้าพูดเรื่องหนี้นี่เป็นสภาพที่หนักสำหรับชาวบ้านนะครับแล้วก็ มองไม่เห็นฝั่งถ้าไม่นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปหรือปรับใช้ในชีวิตถ้าไม่หันกลับมาทำเรื่องเกษตรผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่
อืม
ยากที่จะออกวงจรจากวงจรหนี้ได้ แต่ทุกรายทั้งเป็นร้อยรายหลายหลายร้อยรายตอนนี้ที่หันกลับมาทำตรงนี้ มีโอกาสที่จะหมดหนี้หมดสินมีโอกาสที่จะพึ่งพาตัวเองได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่มันส่งผลชัดเจนในเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับในเรื่องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
แสดงว่า กำลังดำเนินไปแต่ยังไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนว่า จำนวนคนปลดจากหนี้ได้เท่าไหร่ยังไง
ยังไม่เก็บข้อมูลละเอียดขนาดนั้นนะครับยังไม่ได้เก็บข้อมูลละเอียดขนาดนั้น
ยัง แต่เห็นแนวโน้ม
แต่เห็นชัดเจนคนที่หันกลับมาทำเรื่องนี้เห็นชัดเจนนะครับ
สุดท้ายค่ะอยากให้ท่านนายอำเภอสื่อสารไปยังคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่นะคะว่า แนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยใช้ได้ผลยังไงคะ
หลั หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยเนี่ย มันจะเป็นหัวใจสำคัญยิ่งนะครับในการที่จะเปลี่ยน ชีวิต ของคนโดยเฉพาะคนในภาคเกษตรนะครับซึ่งวิ่งตาม กระแสของโลกนะครับในเรื่องของทุนนิยมก็ดีในเรื่องของการบริโภคไม่มีขีดจำกัดนะครับเพราะตัวนี้มันจะเป็นตัวทำให้คนเข้าใจเรื่องความ พอดีพอเหมาะพอควรพอประมาณนะครับ ทุกคนที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงยึดหลักพอเหมาะพอควรเรื่องหลักความมีเหตุมีผลสร้างภูมิคุ้มกันให้กับชีวิตเนี่ย ไม่มีทางที่จะลำบากได้ครับเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรนะครับ ให้ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหลักความพอเหมาะพอดีพอประมาณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆนะครับ หนี้สินก็จะลดหนี้สินก็จะถูกปลดเปลื้องชีวิตครอบครัวก็จะเป็นสุขนะครับจะมีความมั่นคงในครอบครัวนะครับในทรัพย์สินแน่นอนกล้ายืนยันครับมีตัวอย่างเยอะมากนะครับเช่นของนายคำพันธ์ที่บ้านดอนแดงตำบลศรีสุขอำเภอกันทรวิชัยเป็นตัวอย่าง นำเสนอได้เป็นรูปธรรมชมได้ทุกวันเยี่ยมได้ทุกวันครับเชิญครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ในสถาบันพระมหากษัตริย์บรมราชจักรีวงศ์ มีคุณูปการ มีพระมหากรุณาธิคุณต่อ คนไทย เป็นล้นพ้น ประเทศไทยยืนหยัดอยู่ได้ก็เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์ แนวพระราชดำริ หรือแบบอย่างที่พระองค์ท่านได้ดำเนินให้คนไทยเห็นนั้นล้วนแล้วแต่เป็นแบบอย่างที่นำความเปลี่ยนแปลงมาสู่พี่น้องคนไทยนะครับเพราะฉะนั้นพระมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้าทุกพระองค์ย่อมอยู่ในความทรงจำ ย่อมอยู่ความศรัทธาของพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ ผมเชื่อว่าด้วยความศรัทธาด้วยความเคารพเทิดทูนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์จะเป็นแสงส่องทางให้กับ คนไทยได้มีชีวิตที่มั่นคงประเทศไทยก้าวพ้นความไม่ลงรอยระหว่างกันทำให้คนไทยสามารถที่จะยืนหยัดนะครับมีชีวิตที่ดีที่งามได้อย่างแน่นอนนะครับเมื่อน้อมนำมาสู่การปฏิบัติครับผม
ก็สำหรับตอนท้ายนะคะขอเพิ่มเติมนิดนึงสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนขอรับหนังสือ แบบอย่างและแนวทางเป็นคนดีและคนเก่ง ซึ่งเรียบเรียงโดย นายอำพลเสนานรงค์องคมนตรีนะคะทางสำนักงานกปร.ก็จะทยอยส่งไปให้ถึงบ้านค่ะคุณฟังคะ คุณฟังสามารถติดตามรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชาย้อนหลังได้ทาง YouTube หรือ Facebook นะคะแล้วก็ติดตามรายการได้ใหม่ในวันพุธหน้าเวลาเดียวกันนี้ค่ะ
ติดตามรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชาได้เป็นประจำทุกวันพุธ 11:15 น.ถึง 11:35 น.ทางสถานีวิทยุจส.100สนับสนุนรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ